โอเคค่ะ วันนี้ว่านับเป็นเวลาดีนะคะ หนุ่มๆหนุ่มๆครอบครัวตัวกลมนะคะ นี่หลานรักของเจ้าคุณปู่จะมอบที่ให้ร้อยไร่อยู่ถนนวัดกิ่งนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มอบที่ให้ร้อยไร่ เออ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 ยังไงยังไง เออ นี่นะคะ น้องมิง นี่นะคะ แล้วก็ น้องอะไรวะมาร์ท น้องชื่อน้องอะไร พี่เฟีย พี่โซเฟีย พี่โซเฟียลา นี่นะคะ กิ๊กค่ะกิ๊กตั้งใจเรียน นี่นะคะ อืมอร่อยค่ะครอบครัวตัวกลมกลมน้องนิชามาด้วยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ดูดีมีชาติตระกูล
โอเคทำไมเราไม่ไปเอาเนื้อหมู
เฟียบอกว่าเนื้อหมูกินเป็นประจำแล้วกินอะไรที่ไม่เคยกินมั่งไอ้ไอ้ที่เช่นขวดโซดาหรือตะเกียบหรือชาม
ไหนไหนไหนแล้วอ่ะ
อันนี้ป้ากินประจำ อดกินประจำ นี่นะคะ ครอบครัวตัวกลม นี่ค่ะ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวถอยทำไมล่ะโผหลานรักนั่งอยู่โน่น แหม พ่ออยู่ว่านั่งกระแซะกระแซะมาทางนี้เว้ยไม่เถอะไอ้นี่เนี่ยมันเก่งไม่จริงนี่หว่าพอรับหลังมันว่าไงวะเราโทรจากสวีเดนมันบอกว่าเออว่าอะไรนะเออว่า เบอร์เอ้ยมันบอกว่ามอสมอสกลัวปู่ไหม แหมถ้ากลัวจะทะเลาะกันทุกวันเหรอแต่พอมาเช้าเราถึงเมืองไทยมอสมอสกลัวปู่ไหม ก็กลัวอยู่นะ มันพลิกลิ้น นี่ค่ะ โอ้โห โอเคนะคะ พี่เก๋บุเรก้า นี่ เดี๋ยวไม่ใช่ไปเห็นแต่หัวปู่ ยุ่ง โอเค บ๊ายบาย take care ค่ะ นะคะ บ๊ายบายค่ะ